สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับอิงอีกครั้งนะคะ ที่นี่ Better Story Podcast นะคะ ในช่วงของ NowShowing ในวันนี้นะคะ อิงก็จะมารีวิวนะคะ ภาพยนตร์นะคะ เรียกว่าเป็นแอนิเมชันดีกว่านะคะ ที่ โด่งดังมีชื่อเสียงมากเลย แต่อิงนี่อาจจะ delay นิดนึงนะคะ มาดูตามหลังคนอื่นเขานะคะ กับเรื่องนี้ค่ะ Demon Slayer The Movie ค่ะ คือจะบอกว่าไม่เสียใจเลยนะคะ ที่เลือกดูเรื่องนี้เนี่ยให้เป็นหนังปิดท้ายปีของตัวเอง คือมันดีมาก มันสนุกมากนะคะ คือก่อนหน้านี้นะคะ เมื่อประมาณ 2 สัปดาห์ก่อนนะคะ อิงเพิ่งได้รับคำแนะนำนะคะ จากเพื่อนๆนะคะ ที่ ชอบสะสม figure ชอบดูอนิเมะนะคะ บอกว่าถ้าไม่มีอะไรทำหรือว่าถ้าไม่มีซีรีส์อะไรให้ดูช่วงนี้ ถ้าอิงไม่ได้ติดอะไรอยู่เป็นพิเศษนะ ลองดูเรื่องนี้ไหมดาบพิฆาตอสูรใน Netflix นะคะ สนุกมากอะไรแบบนี้ ซึ่งอิงเนี่ยจริงๆแล้วนะคะ เป็นคนที่ก็มีความดูการ์ตูนอยู่บ้างนะคะ เช่นว่า โซมายอนนักปรุงอะไรเงี้ยก็ชอบดูอยู่บ้างนะคะ ถ้าเกิดว่าช่วงไหนที่ไม่ได้ติดซีรีส์ฝรั่งหรือว่าซีรีส์เกาหลีมากๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็พอที่จะเอาแวะเวียนมาดูการ์ตูนแอนิเมชันจากญี่ปุ่นได้อยู่บ้าง พอเพื่อนแนะนำว่าให้ลองดู Demon Slayer นะคะ ก็อ่ะโอเค ช่วงนี้ไม่มีซีรีส์ในสต็อกก็เลยดูซีรีส์นะคะ สรุปว่านะคะใช้เวลาประมาณน่าจะ 7 วันได้นะคะ ทุกคืนนะคะ ในการนอนดู Demon Slayer ไปเรื่อยๆ จนจบนะคะ จบซีซั่น1นะคะ ด้วยความปลื้มปริ่มประทับใจสุดๆนะคะ รู้สึกว่าสนุกอยากดูต่อนะคะ เป็นแอนิเมชันนะคะ ซีรีส์อนิเมะที่รู้สึกว่าให้รายละเอียดกับชีวิตได้ดีนะคะ จนกระทั่งนะคะ เห็นว่านะคะ คือช่วงต่อกันเลย อิงเพิ่งดูจบไม่นานเนี่ย อิงก็รู้ว่ามี Demon Slayer The Movie ซึ่งก็ทำให้อิงเนี่ยอยากดูมากนะคะ เพราะว่าเห็นว่ามันต่อกัน แล้วก็เห็นว่ารีวิวดีมากทุกที่ให้ 10 10 หมดนะคะ ก็เลยแบบอ่ะไปดูซะหน่อยในฐานะที่เราก็ค่อนข้างชอบซีรีส์เรื่องนี้ อาจจะไม่ได้ถึงขั้นแบบ crazy ชอบมากนะคะ แต่ว่าก็อ่ะ ที่ผ่านมาที่ดูมา1ซีซั่นก็สนุกดีนะคะ ก็เลยตัดสินใจไปดูภาพยนตร์ ปรากฏว่านะคะประทับใจมากดีมากสนุกมากนะคะ เป็นการรวบนะคะซีรีส์1ซีซั่นนะคะ ไว้ใน1ภาพยนตร์1เรื่องเนี่ยนะคะ ได้แบบอย่างค่อนข้างครบถ้วนสมบูรณ์แบบนะคะคำเตือนนะคะ ใครที่นะคะยังไม่ได้ดูซีรีส์นะคะ แล้วจะไปดูหนัง อิงแนะนำว่าดูซีรีส์ไปก่อนนะคะ เพราะความอินมันต่างกันมากนะคะคำเตือนที่2นะคะ รีวิวนี้นะคะ มี spoil ค่ะ ใครที่ยังไม่ได้ดูนะคะ Demon Slayer The Movie นะคะ หรือว่า ซีรีส์ Demon Slayer นะคะ อิงแจ้งเตือนแล้วนะคะ มี spoil นะคะ มี spoil นะคะ บอกย้ำนะคะ ใครที่สนใจอยากจะไปหาดูก่อนจะรับรู้ spoil นะคะ สามารถปิดพอดแคสต์นี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ดูจบแล้วนะคะ เรามาฟังกันใหม่นะคะ แต่ว่าใครที่ไม่แคร์ spoil ใดๆนะคะ อยากจะเมาส์กับอิงได้เต็มที่นะคะ ก็เชิญนะคะ ฟังต่อไปได้ค่ะ เพราะว่าอิงบอกแล้วนะคะ ว่าอิงจะ spoil ค่ะ Demon Slayer The Movie และซีรีส์ด้วยนะคะ จะบอกว่าเคยมีเพื่อนคนหนึ่งนะคะเขาบอกว่าใครที่ยังไม่เคยดู Demon Slayer เวอร์ชันที่เป็นซีรีส์เนี่ยถ้ามาดูเวอร์ชันที่เป็นภาพยนตร์แล้วเนี่ยก็ ถามว่ารู้เรื่องไหมเพื่อนๆเขาก็บอกว่าก็รู้เรื่อง 80% รู้เรื่อง 90% นะคะแต่สำหรับอิงเนี่ยอิงขอยืนยันเลยว่าคือถ้าไม่เคยดูมาก่อนเนี่ยจะขาดความเข้าใจมากขาดรายละเอียดไปมากๆนะคะรับรองว่ามีงงแน่นอนนะคะว่าตัวละครใดๆเนี่ย คือใครปรากฏตัวทำไมนะคะแล้วก็จะงงกับคำศัพท์ต่างๆของเรื่องนะคะไปหมดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นการพูดคำว่าเสาหลักเอ่ยมนเลือดอสูรเอ่ยนะคะมุซันเอ่ยนี่คือใครอะไรนะคะหรือว่าตัวละครนะคะต่างๆที่ปรากฏตัวขึ้นมานะคะ ก็จะงงมากนะคะว่า <laughs> นี่ใคร <laughs> ตัวนี้มีทำไมนะคะมีอีกาทำไมมีตัวนี้ทำไมอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือจะไม่ค่อย get เลยนะคะไม่ get ที่มาที่ไปเลยนะคะคือมันกลายเป็นเหมือนคำศัพท์ที่รู้กันเฉพาะกลุ่มนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอิงคิดว่าควรจะไปหาดูซีรีส์มาก่อนนะคะบอกแล้วนะคะว่าความอินเนี่ยมันจะต่างกันมากเลยนะคะพล็อตนะคะของเรื่องนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่พล็อตใหม่อะไรหรอกนะคะแต่ว่า เล่ารายละเอียดหรือว่ามีการใช้สัญลักษณ์ต่างๆเนี่ยได้ดีนะคะแล้วก็ตั้งแต่การเป็นซีรีส์เนี่ยพล็อตเรื่องนี้ก็ดีมาแต่ไหนแต่ไรแล้วนะคะแล้วก็ประเด็นที่จับมาพูดนะคะต่างๆเนี่ยก็มีลักษณะความเป็นขนบอนิเมะแบบญี่ปุ่นนะคะ ลักษณะขนบอนิเมะแบบญี่ปุ่นเนี่ยคือ ถ้าใครที่เคย ดูการ์ตูนอนิเมะแบบนี้นะคะที่ดูช่องสมัยช่อง9การ์ตูนกันมาก่อนนะคะก็จะพอเข้าใจได้ว่าการ์ตูนของญี่ปุ่นเนี่ยที่ใช้ตัวเอกเป็นตัวละครเด็กผู้ชายนะคะก็จะมีความ represent เด็กผู้ชายที่ไม่ได้โดดเด่นนะคะเป็นเด็กผู้ชายธรรมดาที่อาจจะอยู่แบบถูกนับว่าเป็นแนว underdog ด้วยซ้ำไปนะคะที่เขาเลือกมาเป็นพระเอกนะคะเช่นยกตัวอย่างนะคะอย่างเซนเซย่านะคะก็เป็นตัวละครที่เติบโตมาในครอบครัวที่ไม่ได้มีฐานะอะไรแล้วก็มีจุดประสงค์ในการเดินทางมาเพื่อตามหาพี่สาวด้วยซ้ำไปนะคะหรือว่าอย่างคนเก่งฟ้าประทานนะคะหรือแม้แต่ซุนโงกุลเองในดราก้อนบอลนะคะก็คือจะมีความเป็น underdog ค่อนข้างสูงแต่ว่าระหว่างการเดินทางในเรื่องของแต่ละเรื่องที่เล่าไปนะคะตัวละครตัวนี้นะคะก็จะมีความ develop โตขึ้นนะคะฝึกวิชาเก่งมากขึ้นมีความรู้มากขึ้นแล้วก็จะได้ฝึกวิชาชั้นเซียนจากครูอันดับหนึ่งอะไรแบบนี้นะคะทำให้ตัวละครตัวนี้เนี่ยจะมีจิตใจนะคะที่เป็นนักสู้ที่แรงกล้าแล้วก็จะเห็นพัฒนาการทางด้านฝีมือทางด้านความอดทนในการฝึกวิชาอย่างชัดเจนนะคะก็อย่างที่บอกนะคะเป็นขนบของอนิเมะแบบญี่ปุ่นนะคะซึ่งเรื่องนี้ก็ทำมาได้เด่นชัดนะคะโดยเฉพาะตัวละครอย่างทันจิโร่นะคะที่มี aim บางอย่างในการที่จะเข้ามาฝึก คล้ายๆกับถ้าจะว่าไปก็คล้ายๆกับเซนเซย่าใช่ไหมคะ เซนเซย่าเนี่ยตัวเซย่าเนี่ยมี aim ในการที่จะมาฝึกวิชาเพื่อเป็น saint เนี่ยนะคะเพื่อที่จะตามหาพี่สาวของตัวเองให้เจอนะคะแต่ในขณะที่ทันจิโร่นะคะก็ มี aim ในการที่ตั้งใจจะมาฝึกวิชาเพื่อเป็นมือปราบอสูรเนี่ยนะคะเพื่อที่จะหาทางช่วยให้น้องสาวตัวเองเนี่ยหลุดพ้นนะคะจากความเป็นอสูรนั่นเองค่ะก็บอกแล้วนะคะว่าใครที่ไม่เคยดูซีรีส์มาก่อนนะคะน่าจะพลาดไปหลายจุดเลยนะคะแนะนำให้ไปดูซีรีส์มาก่อนส่วนใครที่ดูซีรีส์มาครบแล้วนะคะขอบอกเลยว่าภาพยนตร์นะคะที่เป็นDemon Slayer เวอร์ชันภาพยนตร์เนี่ยนะคะจะช่วยเติมเต็มความรู้สึกนะคะและอิงบอกได้เลยนะคะว่ามีการเล่าต่อจากซีรีส์ด้วยนะคะ ใครที่ไม่ดูซีรีส์มาเนี่ย ไม่ get แล้วก็ไม่อินแน่นอนว่าตัวละครที่มีอยู่ตัวละครที่คงอยู่ตัวละครที่ปรากฏตัวตัวละครที่เสียไปนะคะมีความสำคัญยังไงกับเรื่องแต่ถ้าใครที่ดูซีซั่น1มาจบแล้วแล้วมาดูเนี่ยอิงว่ามันเป็นภาคต่อกันนิดๆนะคะจนทำให้อิงเนี่ยคิดว่าซีซั่น2เนี่ยก็ต้องมีความเป็นภาคบังคับเล่าต่อจากหนังแน่ๆเลยอะไม่งั้นมันจะเล่ายังไงใช่ป่ะเพราะเรื่องมันสูญเสียตัวละครหลักตัวสำคัญไปเหมือนกันนะคะ คิดว่าน่าจะต้องเล่าต่อเนื่องกันเพราะฉะนั้นใครที่เป็นแฟนของซีรีส์หรือว่าของหนังเรื่องนี้นะคะก็ควรจะดูให้ครบวงจรนะคะที่เขาส่งมานั่นเองค่ะก็บอกเลยว่าสนุกมากนะคะ มาถึงจุด spoil กันนะคะใครที่ ไม่คิดว่าจะดูอีกแล้วนะคะอิงจะเล่าเรื่องย่อๆให้ฟังนะคะเรื่องย่อของ Demon Slayer เนี่ยนะคะก็คือว่าตัวละครเป็นเด็กผู้ชายคนหนึ่งนะคะที่บ้านเนี่ยฐานะค่อนข้างยากจนนะคะมีบ้านอยู่บนภูเขาที่เป็นแบบห่างไกลความเจริญมากๆนะคะก็คือทันจิโร่ที่เป็นพระเอกนะคะ เขามีอาชีพเก็บถ่านนะคะเผาถ่านเนี่ยเพื่อจะลงจากเขานะคะจากบ้านตัวเองเนี่ยลงจากเขาเพื่อเข้าไปขายถ่านในเมืองแล้วก็เป็นเด็กผู้ชายที่มีความ friendly มีความ lively นะคะไปไหนก็มีแต่คนรักคนช่วยเหลือแล้วก็ซื้อถ่านของเขาหมดทุกครั้งเลยที่เขาไปหมู่บ้านนะคะจนเป็นที่รู้จักนะคะทุกคนก็ซื้อถ่านเขาเป็นประจำแล้วก็เขาก็ช่วยเหลือคนอื่นเป็นประจำเลยนะคะทันจิโร่มีความสามารถพิเศษเฉพาะตัวอย่างหนึ่งนะคะก็คือเป็นคนที่จมูกเนี่ยรับกลิ่นได้ค่อนข้าง ดีนะคะแยกแยะกลิ่นได้นะคะได้กลิ่นเร็วนะคะแล้วก็แยกแยะความละเอียดของกลิ่นต่างๆได้อย่างชัดเจนนะคะก็ถือเป็นความสามารถเฉพาะตัววันหนึ่งเนี่ยนะคะ ทันจิโร่เนี่ยก็ได้ลงเขานะคะลงจากบ้านตัวเองเนี่ยค่ะปกติเพื่อที่จะไปขายถ่านในเมืองนะคะแล้วก็ปรากฏว่าขากลับเนี่ยกลับบ้านช้านะคะก็ให้ทำให้มืดซะก่อน ชาวบ้านที่อยู่ตรงตีนเขานะคะก็บอกว่าทันจิโร่นอนค้างที่นี่เถอะอย่าเดินทางตอนกลางคืนเลยมันอันตรายเพราะว่าแถวเนี้ยมีอสูรที่ออกอาละวาดอยู่นะอสูรจะมาคอยกินมนุษย์เพราะฉะนั้นมนุษย์เนี่ยไม่ควรเดินทางตอนกลางคืนไว้ตอนเช้าค่อยกลับไปละกันทันจิโร่ก็เห็นว่ามืดแล้วนะคะแต่ว่าเขาก็ไม่ได้เชื่อเรื่องอสูรมากหรอกค่ะแต่เขาก็ยินดีที่จะโอเคนอนพักคืนนึงก่อนละกันแล้วตอนเช้าเนี่ยค่อยกลับขึ้นไปที่บ้านตัวเองนะคะก็ทันจิโร่ก็นอนค้างไปนะคะไม่มีอะไรเกิดขึ้นพอตอนเช้าตื่นมาก็กลับขึ้นไปบนเขานะคะบนบ้านตัวเองปรากฏว่านะคะครอบครัวของเขานะคะซึ่งก็มีแม่นะคะน้องชายน้องสาวหลายคนเลยนะคะถูกอสูรนะคะฆ่านะคะกินเลือดกระจายเต็มบ้านเลยนะคะแบบเป็นสถานการณ์เหตุการณ์ที่เศร้ามากนะคะทันจิโร่ก็ตกใจมากแล้วก็เข้าไปดูทุกคนนะคะแล้วก็ทุกคนเนี่ยได้ตายหมดแล้วนะคะแต่ปรากฏว่าน้องสาวคนโตที่สุดของทันจิโร่เนี่ยก็คือเนซึโกะจังเนี่ยยังตัวอุ่นๆอยู่คนเดียว ยังมีชีวิตรอดอยู่นะคะทันจิโร่ก็เลยตัดสินใจที่จะให้เนซึโกะจังเนี่ยแบกขึ้นมาบนหลังตัวเองเนาะแล้วก็ พาวิ่งไปเพื่อจะพาไปหาหมอที่ใกล้ที่สุดนะคะปรากฏว่าระหว่างที่วิ่งไปกลางทางเรื่อยๆนะคะเนซึโกะจังนะคะก็กลายเป็นอสูรขึ้นมานะคะแล้วก็พยายามที่จะทำร้ายทันจิโร่นะคะทันจิโร่ก็พยายามต่อสู้นะคะแล้วก็พยายามเรียกสติเนซึโกะบอกว่าให้แบบนี่พี่เองนะให้กลับมาให้แบบอย่าเปรียบเป็นอสูรอย่าทำแบบนี้เลยนะคะปรากฏว่านะคะเนซึโกะจังแม้ว่าจะมีสัญชาตญาณของความเป็นอสูรสูงมากนะคะแต่ก็ยังได้ยินประโยคที่ทันจิโร่พูดนะคะแล้วก็พยายามที่จะฝืนตัวเองจากความต้องการหิวโหยเลือดมนุษย์ของอสูรนะคะปรากฏว่าเนซึโกะจังมีสำนึกขึ้นมาน้ำตาไหลไม่อยากจะทำเลยนะคะทันใดนั้นนะคะก็มีชายหนุ่มลึกลับคนหนึ่งนะคะอิงแอบบอกเลยว่าอิงชอบคนนี้นะอิงเชียร์คนนี้มากเลยนะคะมีชายหนุ่มลึกลับคนนึงนะคะเป็นนักล่าอสูรนะคะก็ปรากฏตัวขึ้นแล้วก็เห็นว่ามีมนุษย์กำลังถูกอสูรทำร้ายก็เลยจะพุ่งเข้ามาทำร้ายเนซึโกะจังแต่ทันจิโร่นะคะเลือกที่จะ ป้องกันตัวนะคะแล้วก็ป้องกันน้องสาวก็บอกว่าอย่าทำร้ายน้องสาวเขาเขามั่นใจว่าจะมีวิธีที่จะทำให้ อสูรเนี่ยหรือน้องสาวเขาเนี่ยกลับมาเป็นคนเหมือนเดิมได้นะคะแล้วก็พอนักล่าอสูรคนนี้นะคะก็คือต่อมาก็คือคุณกิยูนะคะถ้านักล่าอสูรคุณกิยูคนนี้ก็ พอขณะที่จะเลือกที่จะทำร้ายเนซึโกะจังหรือว่าเลือกที่จะทำร้ายทันจิโร่นะคะต่างคนต่างก็ปกป้องซึ่งกันและกันนะคะพอที่จะเข้าไปทำร้ายทันจิโร่เนี่ยเนซึโกะจังซึ่งเป็นอสูรนะก็เข้ามาขวางไว้ก็เลยทำให้ท่านกิยูเนี่ยรู้สึกว่า มีความหวังขึ้นมานิดนึงว่าโอเค อสูรและพี่น้องคู่นี้เนี่ยน่าจะมีความสัมพันธ์ลึกลับบางอย่างนะคะ เพื่อเป็นการช่วยเหลือนะคะก็เลยเอาไม้ไผ่นะคะมาให้เนซึโกะจังคาบไว้นะคะแล้วก็ให้ทันจิโร่เนี่ยแบกเนซึโกะจังแล้วก็บอกว่าให้ไปหาอาจารย์ท่านนี้นะคะที่จะเตรียม ฝึกให้เป็นนักล่าอสูรให้ได้นะคะจากแววที่ท่านกิยูเห็นนั่นเองค่ะทันจิโร่ก็เลยต้องแบกน้องสาวนะคะหากล่องหากระสอบอะไรมาใส่นะคะเพราะว่าอสูรเนี่ยไม่สามารถโดนแสงอาทิตย์ได้แต่ทันจิโร่เนี่ยต้องการที่จะเดินทางตอนกลางวันด้วยนะคะก็เลยแบกน้องสาวตัวเองขึ้นหลังแล้วก็ไปฝึกวิชานั่นเองค่ะแล้วระหว่างทางนะคะก็จะมีการเจออสูรในรูปแบบต่างๆนะคะแล้วก็ ทันจิโร่ก็จะต้องผ่านการฝึกฝนที่ค่อนข้างหินนะคะเพื่อที่จะเตรียมไปรับมือกับการสอบเป็นนักล่าอสูรนะคะแล้วก็หลังจากสอบผ่านก็จะได้มาเป็นนักล่าอสูรในลำดับต่อไปนะคะซึ่งในซีรีส์นี้นะคะก็จะมีการเล่าตั้งแต่ช่วงที่ ทันจิโร่ฝึกวิชานะคะเป็นยังไงบ้างเนซึโกะจังนะคะในร่างอสูรเนี่ยมีพัฒนาการเป็นยังไงบ้างไปจนถึงการล่าอสูรนะคะจุดประสงค์นะคะ ของทันจิโร่เนี่ยต้องการที่จะหาทางรักษาเนซึโกะจังให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมจนกระทั่งนะคะค้นพบว่าอสูรที่ทำร้ายน้องสาวตัวเองน่าจะเป็นอสูรหนึ่งเดียวตัวแรกของโลกนี้นะคะที่มีอำนาจในการถ่ายทอดเลือดตัวเองให้กับอสูรตัวอื่นเพื่อที่จะแปลงให้คนคนนั้นเป็นอสูรได้นะคะก็เลยทันจิโร่ก็เลยสามารถตีความได้ว่าโอเคเนซึโกะจังน่าจะมีการได้ดื่มเลือดของอสูรตัวนี้เข้าไปทีหลังนะคะซึ่งอาจารย์เนี่ยก็เป็นคนบอกเองนะคะว่าโอเคอสูรตัวนี้ชื่อมุซันนะคะก็ทำให้ทันจิโร่เนี่ย ซึ่งก็จำกลิ่นมูซันได้เลือนลางจาก ตอนที่ไปที่บ้านแล้วก็พบว่าครอบครัวตัวเองตายนะคะก็จำกลิ่นของอสูรได้ก็พยายามตามหาอสูรคนนี้นะคะแล้วก็เดินทางไปเจอด้วยนะคะเจอตัวเสร็จปุ๊บนะคะแต่พบว่าไม่สามารถที่จะ ปะทะพลังที่แข็งแกร่งของอสูรมุซันตัวนี้ได้เลยนะคะก็เลยต้องหาทางนะคะที่จะหาพวกนะคะเพื่อที่จะ ร่วมมือกันเพื่อจะปราบอสูรตัวนี้นั่นเองนะคะเรื่องราวก็ดำเนินไปเรื่อยๆนะคะจนกระทั่งตัวทันจิโร่เนี่ยค่ะเข้าไปอยู่ในหมู่บ้านหลักนะคะบ้านหลังใหญ่ที่เอาไว้ฝึกนักล่าอสูรนะคะซึ่งก็พบว่านักล่าอสูรเนี่ยก็คือจะมีตามเลเวลต่างๆนะคะซึ่งเลเวลสูงสุดของนักล่าอสูรก็คือเสาหลักนะคะซึ่งท่านกิยูนะคะก็เป็นหนึ่งในเสาหลักด้วยนั่นเองค่ะแล้วก็คนที่จะมามีบทบาทนะคะจากในซีรีส์เนี่ยกระโดดมามีบทบาทหลักเลยนะคะในเรื่อง Demon Slayer The Movie นะคะก็คือเรนโงคุนั่นเองค่ะเรนโงคุซังเนี่ยเป็นเสาหลักเพลิงนะคะที่มีพลังเกี่ยวกับไฟนั่นเองค่ะแล้วก็ในซีรีส์เนี่ยก็ยังจะเล่าไม่ได้เยอะมากแต่พอในภาคที่เป็น The Movie เนี่ยนะคะเรนโงคุซังมีบทบาทเยอะมากมีบทบาทสูงมากเลยนะคะในเรื่องนี้แล้วก็เป็นตัวละครสำคัญด้วยนะคะแล้วก็ตอนท้ายนะคะคือคุณจะต้องซาบซึ้งกับเรื่องราวของเรนโงคุซังนะคะแล้วก็จะซาบซึ้งและเข้าใจและอินมากๆถ้าคุณได้ดูซีรีส์มาก่อนนะคะและจะเข้าใจว่าการที่เราสูญเสียเรนโงคุซังผู้เสียสละผู้แข็งแกร่งผู้มีจิตใจเป็นนักสู้สูงส่งเนี้ยไปจากเรื่องนี้นะคะทำไมตัวละครทุกตัวถึงเสียใจมากถึงได้กรีฟมากขนาดนี้นะคะต้องดูซีรีส์มาก่อนจริงๆนะคะบอกแล้วและการเสียเรนโงคุซังไปเหมือนเป็นปรากฏการณ์ยิ่งใหญ่ของเรื่องนี้เหมือนกันนะคะเป็นอีกหนึ่ง step เลยนะคะที่ยิงแปลกใจว่าเอามาใส่ใน The Movie เนี่ยก็เลยถึงได้คิดว่าถ้าอย่างนั้นซีซั่น2เนี่ยถ้าไม่มีเรนโงคุซังแล้วจะต้องมีการหาเสาหลักเพลิงคนใหม่แน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องราวมันค่อนข้างเข้มข้นนะคะจะบอกว่าไปดูแล้วจะรู้เรื่องมันเป็นไปไม่ได้ต้องดูซีรีส์มาก่อนถึงจะเข้าใจนะคะซึ่งอิงคิดเลยถึงถ้าไม่ได้ดูซีรีส์มานะไม่มีทาง get ว่าอะไรคือเสาหลักอะไรคือเลือดอสูรอะไรแบบนี้ไม่เข้าใจแน่นอนเลยนะคะก็เลยนั่นแหละค่ะอย่างที่บอกก็แนะนำว่าให้ดูไปก่อนน่าจะดีกว่านะคะจะเข้าใจกว่ามากๆอินมากๆนะคะแล้วก็ ใครที่ชอบอนิเมะนะคะมันจะเป็นอีกเรื่องนึงนะคะที่คุณจะประทับใจนะคะล่าสุดอนิเมะล่าสุดที่อิงดูก็คือเรื่องโซมาซึ่งอิงก็ชอบมากนะคะทำกับข้าวแล้วก็มีการ challenge สนุกสนานไปเรื่อยๆนะคะดูแล้วแบบเพลิดเพลิน happy บางทีก็หิวด้วยนะคะ Demon Slayer เนี่ยมีหลายอารมณ์มีหลายความรู้สึกนะคะแล้วก็อิงก็ไม่แปลกใจเลยว่าทำไม figure ของเรื่องนี้ถึงได้ขายแพงมากนะคะจะบอกว่าอยากได้ figure ท่านกิยูบ้างเหมือนกันนะคะเดี๋ยวจะไปตามหาซื้อมาสักตัวหนึ่งนะคะเป็นไอดอลนะคะชอบตัวนี้อยู่ทีมท่านกิยูนะคะใครที่อยู่ทีมท่านกิยูเหมือนอิงนะคะส่ง figure หรือส่ง ลิงก์นะคะส่ง warp ของ figure ท่านกิยูมาให้อิงบ้างนะคะเผื่ออิงจะไปหาซื้อนะคะก็จะบอกว่าตอนจบของเรื่องนี้นะคะของ The Movie นะคะเรียกน้ำตาไหลพรากท่วมจอนะคะมีครบทุกรสคุ้มค่าความบันเทิงมากๆเลยนะคะก็ใครที่ตัดสินใจอยู่ว่าจะดูดีไหมนะคะขอบอกเลยว่าถ้าไม่ดูเนี่ยพลาดนะคะจะเสียดายมากเลยค่ะก็สุดท้ายนี้ฝากไว้นะคะกับ Demon Slayer นะคะทั้ง The Series แล้วก็ The Movie ด้วยนะคะแฟนๆอนิเมะน่าจะชอบกันนะคะ ก่อนจากกันไปนะคะ ก็ใครที่สนใจอยากจะพูดคุยกับอิงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวใดๆนะคะ ทั้งช่วง NowShowing ที่พูดถึงเรื่องของซีรีส์กับหนังนะคะ ก็สามารถเข้ามาพูดคุยกับอิงได้นะคะ ที่เดียวที่เดิมนะคะ ที่ Facebook กับ Twitter นะคะของ Better Story Podcast นะคะ แล้วก็สุดท้ายนี้นะคะ หวังว่าพอดแคสต์นี้จะมีประโยชน์กับคุณนะคะ ไว้คราวหน้าอิงจะมาพูดถึงหนังเรื่องไหนให้ฟังนะคะ ก็ติดตามกันได้ในช่วงของ NowShowing นะคะสำหรับวันนี้อิงไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ